ครับก็จะเป็นแบบหน้านิ่งๆนะครับผมหน้าแบบ หน้าตายครับพูดง่ายๆคือแบบหน้าตายนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ นะครับ ก็วันนี้นะครับมาจะมา รีวิวนะครับ แกะกล่องนะครับผม โมเดลนะครับผมจากเรื่อง Attack on Titan นะครับผมก็คือเป็นรีไวท์งาน รางวัล B นะครับผมอันนี้เป็นงาน จับฉลากรางวัล B ครับผมนะครับ อันนี้ก็คือแบบ กล่องสวยมากนะครับผมนี่แบบ จริงๆแล้วแบบ ผมไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับ ตัวที่เป็นโมเดลที่อยู่ในท่านั่งนี้นะครับ แต่ว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยนะครับ มันก็จะมี Collection ของมันอยู่นะครับ ก็คือมันจะมี ที่เป็นเหมือนกับเป็นชุดเดียวกันเนี่ยครับ คือ 1 2 3 4 5 ก็จะมีอยู่ 5 ตัวนะครับผม ก็จะเป็น อยู่ในทีมของเขานะครับผม นี่นะครับ ก็แต่ละคนก็จะมี ท่าทางที่แตกต่างกันออกไปนะครับผม ตัวรีไวท์เนี่ยก็จะสบายหน่อยนะครับผมก็คือ นั่งเบาะนุ่มเลยนะครับผมก็คือ นั่งอยู่คนเดียวนะครับ แล้วก็ อยู่ในท่าที่แบบ เตรียมเขาเรียกอะไรนะแบบ เช็ดดาบนะครับผมเช็ดดาบอยู่นะครับผมนี่นะฮะ นี่ครับผมก็แกะออกมาแล้วนะครับ ก็จะมี ถาดที่เป็นถาดพลาสติกตัวนี้นะครับ อันนี้เนี่ยเป็น ครั้งแรกนะครับที่ ตัวเขาจะโดนอากาศนะครับ ตั้งแต่ซื้อมานะครับผมก็ ไม่ได้เอาออกมาเลยนะครับผมก็เก็บแบบกล่องแบบนั้นเลยนะครับ นี่อันนี้ก็คือ เดี๋ยวเปิดก่อนนะครับ คือยังแบบ ยังซิงๆอยู่เลยครับผมยังนอนกล่องมาแบบนี้เลยนะครับผม นี่นะฮะ ก็ ถามว่าสวยไหมนะครับ แบบตัวนี้ผมว่าสวยมากนะครับ ผมเป็นงาน Attack on Titan นะครับผมที่สวยอีกตัวหนึ่งนะครับผมนะครับ ซึ่งแล้วก็อย่างที่ผมบอกไปครับแบบ ท่านั่งเนี่ยผมก็ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับผมส่วนใหญ่ก็ จะเป็นท่ายืนและเป็นท่าทางอื่นเนาะนะครับ อันนี้อาจจะแบบ แกะยากนิดนึงนะครับ แต่ก็ ออกไม่ได้นะครับเนี่ยครับก็เอาออกมาแล้วนะครับ นี่นะครับผมตัวรีไวท์นะครับ รีไวท์อัคแมนนะครับผมหัวหน้าหน่วยสุดโหด นะครับ นี่ นะฮะ ก็ยังอยู่ในซีลอยู่เนี่ยครับเนี่ยยังอยู่ในซีลอยู่นะครับ สวยมากครับสวยมากนะครับ ปรับยืนไม่ได้ครับผมปรับท่าทางอะไรไม่ได้นะครับนี่คือแบบ เขาอยู่ในท่านั่งแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็ แต่ก็อาจจะมี ที่เป็นนะครับ ดาบนะครับผมแล้วก็ที่เป็นเบาะนะครับผมแล้วก็จะมี ฐานโซฟานะครับอันนี้ต้องบอกว่าโซฟาดีกว่าครับอันนี้ โซฟาก็จะเป็น โซฟาแบบ สไตล์ยุโรปนะครับผมดูแบบเป็นวินเทจหน่อยนะครับผมอันนี้ นะฮะก็จะเข้ากับตัวเนื้อเรื่องนะครับผมนะฮะ นี่นะครับ ก็นั่งอยู่นะฮะ ก็จะมี ดาบนะครับผม นี่เดี๋ยวผมขอแกะดาบแป๊บหนึ่งนะครับ ก็จะมีดาบอยู่ดาบหนึ่งเล่มนะครับผม นะฮะ นี่นะครับต้องแกะดีนะครับดาบเนี่ยไม่งั้นเดี๋ยวหักนะครับผม นี่ ก็อยู่ในท่า นะครับกำลังเช็ดดาบนะครับ ซึ่งนะครับนี่นะครับ ก็ ตัวอื่นอีก4ตัวนั้นนะครับก็จะมีท่าทางที่ต่างกันออกไปเนาะไอ้ตัวนี้ก็คือนั่ง นะครับ นั่งเช็ดดาบอยู่นะฮะ คือ เอาจริงๆนะครับคือผมไม่อยากตามหาอีก4ตัวครับผมก็คือแบบ เหนื่อยแน่ครับคือ ถามว่าอยากได้ไหมอยากได้นะครับอีก4ตัวนั้นนะครับแต่ว่าคือแบบ กว่าจะตามหาซื้อได้เนี่ยผมว่า ต้องใช้เวลาสักพักเลยทีเดียวนะครับผม น่าจะหายากเลยแหละนะครับ ก็มาดูโมเดลใกล้ๆนะครับผมเนี่ยครับก็เป็นตัวรีไวท์นะครับผมเห็นหน้ากันชัดๆเลยนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นแบบหน้านิ่งๆนะครับผมหน้าแบบ หน้าตายครับพูดง่ายๆคือแบบหน้าตายนะครับ นี่นะฮะ ก็ นะครับ อยู่ในชุดเก่งของเขานะครับอันนี้นะครับก็อยู่ในชุดเก่งนะครับก็คือแบบ ชุดเตรียม ออกศึกนะครับผมแต่ก็ ไม่มีพวกผ้าคลุมอะไรเนาะแต่ว่าคือแบบเหมือนกับ ผ้าคลุมนะครับแขวนไว้นะครับผมแล้วก็ ไม่ได้มี อุปกรณ์ ย้ายสามมิตินะครับผมนี่นะครับมีแค่ตัวที่เป็น นั่งอยู่แล้วก็ นะครับ เป็น ผ้า ท่ากำลังเช็ดดาบอยู่นะครับบนเบาะนะครับผมซึ่งตัวเบาะเนี่ยนะครับผมก็ ตัวโซฟา <laughs> จะพูดเบาะได้เลยครับตัวโซฟาก็จะเป็นแบบเป็นร่องนะครับ ที่สำหรับ เอาก้นของนะครับรีไวนั่งลงไปนะครับผมนี่นะครับผม แล้วก็ตัวเบาะตัวโซฟาก็ไม่ได้แบบตันนะครับเนี่ยมันก็จะแบบ พอด้านหลังก็จะเป็นกลวงๆเนาะนะครับอันนี้ แต่ถามว่าสวยไหมสวยมากนะครับผม ก็นะครับ ถ้าใครอยากชมโมเดลตัวไหนนะครับผมนะครับก็ลองเสนอมานะครับว่า อาจเป็นเรื่องไหนนี่นะครับแบบอยากดูเรื่องนี้นะครับช่วยหาโมเดลมารีวิวให้ดูหน่อยนี่นะครับ แต่นี้เนี่ยนะครับ Attack on Titan นะครับผมก็ นะฮะ ไม่ค่อยเจอนะครับผมก็เจอก็แบบ รีบเอามารีวิวนะครับผมก็ เดี๋ยวคงจะปล่อยนะครับคงจะปล่อยออกไปนะครับผม นะฮะ ช่วงนี้ช่วงโควิดก็ ดูแลสุขภาพกันนะครับผม สวัสดีครับ